สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับกับช่องรถยนต์มือสองเพื่อคุณครับผมปิ๊กครับฝ่ายขายรถยนต์มือสองบริษัทรถดีเด็ดออโต้จำกัด นี่วันนี้นะครับผมพามาดู Toyota REVO ครับ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ รุ่น E ครับ ตัวยกสูงเกียร์ออโต้ครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับครับผมสำหรับรถยนต์คันนี้นะครับเป็นยี่ห้อ Toyota นะครับ REVO D-Cab นะสี่ประตูครับเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ดีเซลรุ่น E PRERUNNER ครับตัวยกสูงนะเกียร์ออโต้ด้วยนะ เป็นรถยนต์หมดสัญญาเช่าครับสีเทา นี่ พาดูรอบๆก่อนนะครับ มีรอยนะครับมีตำหนินิดหน่อยแต่ก็ เก็บให้ได้นะครับเดี๋ยวเก็บรายละเอียดแก้ไขให้นะครับนี่ มีรอยบ้างครับขนแมวพวกนี้ปั่นออกนะครับ ไม่ใช่ปัญหา นะตัวนี้เป็นคราบสติกเกอร์นะครับทำความสะอาดได้นะ ด้านในครับ เลขไมล์รถยนต์คันนี้นะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันหกร้อยเจ็ดสิบหก กิโลเมตรครับนี่ พวงมาลัยครับมัลติฟังก์ชันครับนี่ เกียร์เป็นแบบออโต้ครับ ระบบแอร์ครับวิทยุภายในเป็นเบาะผ้านะครับสีดำ นี่ เป็นเบาะผ้าครับ กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกครับนี่ ด้านหลังครับ ก่อนส่งมอบเราทำความสะอาดให้ทั้งหมดเลยนะทั้งเบาะแล้วก็ภายนอกด้วยนะครับห้องเครื่องอีกด้วยนะทำความสะอาดทั้งคันเลยครับ เดี๋ยวผมพาดู ห้องเครื่อง นี่ ฝากระโปรงยังไม่มีรอยแกะนะครับนี่แผ่นเพจยังเรียบอยู่นะ คานครับคานเดิม เครื่องยนต์ครับนะ ก่อนส่งมอบเราทำความสะอาดให้ทั้งหมดเลยนะครับห้องเครื่องเราก็ทำนะนี่ ทั้งคันเลยนะครับ นี่มีติดตั้ง แคลิบอยมาให้แล้วนะครับ เนี่ยฮะมี liner ให้ด้วยนะครับ รถยังไม่ได้ทำความสะอาดนะ นี่ อ่าประมาณนี้ครับผมครับผมสำหรับลูกค้านะครับที่สนใจนะอยากจะเข้ามาชมรถก่อนรถมีมีหลายรุ่นนะครับมีหลายรุ่นเลยนะครับ อ่าสำหรับคันนี้นะครับจะจอดอยู่ที่ โกดังนะครับบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะ ราคาคันนี้นะครับตั้งอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับนี่ รถก็เราปรับสภาพให้นะครับทำความสะอาดให้นะรถมีอยู่หลายคันนะครับเราก็ เอามาถ่ายให้ดูสักหนึ่งคันนะครับ นะก็สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ